ต่อกันที่ประเด็นโครงการรับจำนำข้าวนะคะโดยกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เปิดเผยปริมาณข้าวที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต 2556/2557 นะคะว่ามีปริมาณข้าวกว่า 11 ล้านตันหลังจากสิ้นสุดโครงการรับจำนำข้าวในวันนี้ขณะที่นายวราเทพรัตนากรเรียกร้องกกต.ให้อนุมัติเงิน 20,000 ล้านบาทช่วยเหลือชาวนาค่ะ นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของโครงการรับจำนำข้าวเปลือกฤดูการผลิตปี 2556/2557 และเป็นวันสิ้นสุดโครงการ ดังนั้นในส่วนของชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวรัฐบาลได้ดำเนินการแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องการหาเงินทุนหมุนเวียนระหว่างการรอเงินระบายข้าวมาจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าวในฤดูการผลิต 2555/2556 จำนวน 3,900 กว่ารายในพื้นที่ 5 จังหวัดคิดเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ 712 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้คณะรัฐมนตรีมีมติให้ใช้งบกลางกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นและคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ให้ความเห็นชอบในการอนุมัติเงินจำนวนนี้แล้วแต่ขณะนี้กกต.ยังไม่ได้ส่งมติของกกต.มายังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ส่วนชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินในโครงการรับจำนำข้าวปี 2556/2557 จำนวน 130,000 ล้านบาทนั้นนายวราเทพกล่าวว่ารัฐบาลได้มีมาตรการเร่งระบายข้าวเพื่อนำเงินมาจ่ายให้กับชาวนาแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ชาวนาได้รับเงินพร้อมกันทั้งหมด ทางออกขณะนี้ก็คือจะมีการพิจารณาหาเงินทุนหมุนเวียนโดยกระทรวงการคลังได้ดำเนินการจัดหาแหล่งเงินกู้แต่สิ่งที่จะเป็นมาตรการเร่งด่วนเพื่อจัดหาแหล่งเงินกู้คือการใช้งบกลางสำรองจ่ายในกรณีฉุกเฉินที่จำเป็น และที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติอนุมัติเงินจำนวน 20,000 ล้านบาทไปเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ก็จะต้องรอกกต.พิจารณาเห็นชอบก่อน จึงขอฝากไปยังกกต.ว่าหากพิจารณาโดยเร็วก็จะเป็นประโยชน์แก่ชาวนา
ขณะนี้ได้ส่งหนังสือไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วนะครับเข้าใจว่าตั้งแต่เมื่อเย็นวันอังคารหรือเช้าวันพุธที่ผ่านมาก็คงต้องรอ การพิจารณา ให้ความเห็นชอบจากกกต.เสียก่อนนะครับก็ ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ ฝากไปยังท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ช่วยกรุณา เห็นใจและก็ได้พิจารณาเรื่องนี้โดยเร็วเพื่อ ให้ชาวนาที่กำลังรอเงินระบายข้าวยังไม่เพียงพอเนี่ยครับได้รับเงินทุนหมุนเวียนจำนวนหนึ่งมาเพื่อจ่ายให้กับชาวนานะครับถ้าพิจารณาได้เร็วก็จะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อชาวนาได้เร็วนะครับแล้วก็อยากจะเรียนว่าเงิน 20,000 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินงบกลางนั้นเนี่ย ก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนซึ่งนำมา ให้ชาวนาไปก่อนหลังจากการระบายข้าวแล้วก็จะส่งคืนให้กับสำนักงบประมาณต่อไป
ด้านนายชนุชปกรณ์วงศรีนินผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าหรืออคส.เปิดเผยนะคะว่าวันนี้อคส.ปิดรับจำนำข้าวตามโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีแล้วโดยจะเร่งออกใบประทวนให้กับชาวนาให้แล้วเสร็จก่อนเที่ยงคืนนี้เพื่อจะสรุปผลและรายงานให้กับคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกขช.รับทราบต่อไป ขณะเดียวกันมีรายงานนะคะว่าเมื่อสิ้นสุดโครงการรับจำนำข้าวแล้วในวันพรุ่งนี้ชาวนาจะต้องขายข้าวให้โรงสีในราคาท้องตลาดซึ่งจะได้ราคาต่ำกว่าเข้าโครงการรับจำนำเกือบครึ่งหนึ่ง โดยจะรับซื้อที่ตันละประมาณ 8,000 ถึง 8,500 บาท ขณะที่ราคารับจำนำก่อนหน้านี้รับซื้อที่ตันละ 15,000 บาท กระทรวงพาณิชย์รายงานปริมาณข้าวที่เข้าโครงการรับจำนำตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2556 ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 มีปริมาณข้าวเปลือกรวม 11,317,291 ตัน ชาวนาที่รับไปประทวน 1,917,769 ราย